กี่ครั้งกดใต้คางกี่ครั้ง3ครั้งปลายคางตรงกลางแล้วก็ขยับเข้าไปอีกนิดนึง นะคะกดพอประมาณไม่ใช่กดจนมัน ต่อไปอีกท่าหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนะมีท่านี้
กดใต้คาง
ท่านี้
กดใต้คางมันมีทุกคนเอามือนะคะจับที่ปากตัวเองนะคะแล้วก็ลูบไปท่าเช็ดปาก
เจ็ด ซ้าย ขวา
ท่าเช็ดปากเอาข้างซ้ายก่อน
8เลยเหรอ
เท่าไหร่แล้วคะ6
แล้ว5ไปไหนอ่ะ
7ทำเลย10 ครั้ง เราทำเองที่บ้านต้องทำ10 ครั้งนะคะอย่างน้อย ตรงนี้ส่วน ซึกส่วน
อันนี้
มือประสานที่หน้าผากนะคะแล้วก็ลูบลงไปที่แก้มตัวเองเบาๆจนถึงปลายคางนะคะ น่าจะได้ไม่
ว่าแล้วตัวตึงหน้าไม่อันนี้เลยอ่ะ
เหี่ยวย่นน่าจะได้เต่งตึงนะคะ
แสดงว่าตัวตึงเล่นตลอดนะเนี่ยโยคะเนี่ย
ซ้ายขวานับหนึ่งค่ะ
ซ้าย
ซ้ายขวานับหนึ่ง ไปนะคะ กดไปตามไม่ต้องกดแรงกดไปแบบ ธรรมดาสบายๆนะคะกดไปนะคะกี่ครั้งดีคะ3 ต่อไปค่ะท่าเช็ดคาง
ทำไมหนูอ่ะ
เช็ดคางทำยังไงดูตามท่านวิทยากรข้างหน้านะคะเอามือไปที่คางนะคะคนนี้ไม่ใช่ที่ปากนะคะด้วยอย่าลืมนะคะทำไปด้วยนะคะกระบังลมจะได้ไม่ ต่อไปค่ะ
ไม่สูนไม่ได้
ถ้าปะแป้ง ปะแป้งทำยังไงคะพร้อมกัน
อันนี้
มือประสานที่หน้าผากนะคะแล้วก็ลูบลงไปที่แก้มตัวเองเบาๆจนถึงปลายด้วยอย่าลืมนะคะทำไปด้วยนะคะกระบังลมจะได้ไม่กว่าไวนะคะ
แล้วตัวตึงหน้าตึงเปี้ยเลยอ่ะ ดูดิร่องแก้มหนูเยอะกว่าตัวตึงอีกอ่ะแสดงว่าตัวตึงเล่น
ทางนะคะ น่าจะได้ไม่
ว่าแล้วตัวตึงหน้าไม่อันนี้เลยอ่ะ
เหี่ยวย่นน่าจะได้เต่งตึงนะคะ
แสดงว่าตัวตึงเล่นตลอดนะเนี่ยโยคะเนี่ย
ครั้งนะคะจริงๆถ้าเราทำจริงๆ10นะคะ10 ถึง 20 ครั้งก็ได้ตามความเหมาะสมของเรานะคะ ขณะที่ทำหายใจลึกๆนะ10 ครั้ง เราทำเองที่บ้านต้องทำ10 ครั้งนะคะอย่างน้อย ตรงนี้ส่วนซึกส่วน ต่อไปครบยังคะ7ใช่ไหมคะทำต่อค่ะ
มีท่าลดกรามไหมคะ ตัวตึงมีท่าลดกราม
อันตรายนะคะเพราะอันนี้เป็นทุกคนเอามือนะคะจับที่ปากตัวเองนะคะแล้วก็ลูบไปท่าเช็ดปาก
เจ็ด ซ้าย ขวา
ท่าเช็ดปากเอาข้างซ้ายก่อน
เดี๋ยวหนูค่อยไปตรวจใหม่
ผ่อนออกทำเองนะคะอันนี้ไม่ต้องบอกเขามีก้นไม่ต้องบอกให้เราทำด้วยตัวเองเลยรู้กันในทีนะคะ ต่อไปท่าเช็ดปากค่ะ ปลายนิ้วมืออยู่ที่โกกหูข้างขวา แล้วก็หายใจออกพร้อมกับบิดก้นดูคางนะคะ น่าจะได้ไม่
ว่าแล้วตัวตึงหน้าไม่อันนี้เลยอ่ะ
เหี่ยวย่นน่าจะได้เต่งตึงนะคะ
แสดงว่าตัวตึงเล่นตลอดนะเนี่ยโยคะเนี่ย
มือประสานที่หน้าผากนะคะแล้วก็ลูบลงไปที่แก้มตัวเองเบาๆจนถึงปลายไปนะคะกดไปตามไม่ต้องกดแรงกดไปแบบ ธรรมดาสบายๆนะคะกดไปนะคะกี่ครั้งดีคะ สาม อันตรายนะคะเพราะอันนี้เป็นผ่อนออกทำเองนะคะอันนี้ไม่ต้องบอกเขามีก้นไม่ต้องบอกให้เราทำด้วยตัวเองเลยรู้กันในทีนะคะ
เดี๋ยวหนูค่อยไปตรวจใหม่
ต่อไปถ้าเช็ดปากค่ะ ทุกคนเอามือนะคะจับที่ปากตัวเองนะคะแล้วก็
เจ็ด ซ้าย ขวา
ไปท่าเช็ดปาก ท่าเช็ดปากเอาข้างซ้ายก่อน อันตรายนะคะเพราะอันนี้เป็นทุกคนเอามือนะคะจับที่ปากตัวเองนะคะแล้วก็
เจ็ด ซ้าย ขวา
ไปท่าเช็ดปาก ท่าเช็ดปากเอาข้างซ้ายก่อนไม่มีร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะนี่แหละมันจะทำให้เราเต่งตึงหน้าเด็ก
หนูว่าแล้ว
ขมิบก้นไปด้วยขมิบก้นนะคะหายใจเข้าขมิบก้นหายใจออกหย่อนนะคะสามีจะได้รักหลงนะคะ
เออหนูลืมขมิบตูด
เอาก็เป็นบอกยุ่มอยู่ตรงนี้มันยุ่มคนมันกันยุ่มมันเดียวกันนั่นละยุ่มหน้ายุ่มหลังมองเดียวกันนั่นละ
ซ้ายขวานับหนึ่งค่ะ
ซ้าย
ซ้ายขวานับหนึ่ง ต่อไปค่ะ ถ้าปะแป้ง ปะแป้งทำยังไงคะพร้อมกัน
เดี๋ยวหนูค่อยไปตรวจใหม่
ผ่อนออกทำเองนะคะอันนี้ไม่ต้องบอกเขามีก้นไม่ต้องบอกให้เราทำด้วยตัวเองเลยรู้กันในทีนะคะ ต่อไปถ้าเช็ดปากค่ะ ทุกคนเอามือนะคะจับที่ปากตัวเองนะคะแล้วก็
เจ็ด ซ้าย ขวา
ไปท่าเช็ดปาก ท่าเช็ดปากเอาข้างซ้ายก่อน
ดึงขึ้น
ปลายนิ้วมือไปที่กกหูให้สุดเลยนะคะสุดเลย มันจะได้เหมือนกับวัยนะคะ
แล้วตัวตึงหน้าตึงเปี้ยเลยอ่ะ ดูดิร่องแก้มหนูเยอะกว่าตัวตึงอีกอ่ะแต่ว่าตัวตึง
ไม่มีร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะนี่แหละมันจะทำให้เราเต่งตึงหน้าเด็กอ่อนกว่าวัยนะคะ
หนูว่าแล้วตัวตึงหน้าตึงเปี้ยเลยอ่ะ ดูดิร่องแก้มหนูเยอะกว่าตัวตึงอีกอ่ะแต่ว่าตัวตึง
ดึงขึ้น
ปลายนิ้วมือไปที่กกหูให้สุดเลยนะคะสุดเลย มันจะได้ อันตรายนะคะเพราะอันนี้เป็นครั้งนะคะจริงๆถ้าเราทำจริงๆ10นะคะ10 ถึง 20 ครั้งก็ได้ตามความเหมาะสมของเรานะคะ ขณะที่ทำหายใจลึกๆนะคะ7
8
8เราจะได้จำได้ด้วย
แต่ต้องหายใจเข้าด้วยใช่
9
10
ไหมคะ
10
ต่อไปอีกท่าหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนะมีท่านี้
กดใต้คาง
เฮ็ดจังไดก็ได้ว่าแต่
กดใต้คาง มันมีทุกคนเอามือนะคะ จับที่ปากตัวเองนะคะ
ซ้าย
แล้วก็ลูบไปท่าเช็ดปาก
ขวา
ท่าเช็ดปากเอาข้างซ้ายก่อนมันก็ไวนะคะ
แล้วตัวตึงหน้าตึงเปี้ยเลยอ่ะ ดูดิร่องแก้มหนูมันเยอะกว่าตัวตึงอีกอ่ะแต่ว่าตัวตึง
คางนะคะ น่าจะได้ไม่
ว่าแล้วตัวตึงหน้าไม่อันนี้เลยอ่ะ
เหี่ยวย่นน่าจะได้เต่งตึงนะคะ
แสดงว่าตัวตึงเล่นตลอดนะเนี่ยโยคะเนี่ย
แล้วก็ขมิบก้นด้วยนะคะ เพื่อให้เป็นไงคะกระบังลมจะได้ไม่หย่อนนะคะขมิบก้นไปด้วย
ก็มีจาน
10 ครั้ง เราทำเองที่บ้านต้องทำ10 ครั้งนะคะ อย่างน้อย ตึงทั้งส่วน ซึกส่วน ต่อไปครบยังคะ7ใช่ไหมคะทำต่อค่ะ
มีท่าลดกรามไหมคะ ตัวตึงมีท่าลดกราม
ไม่มีร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะ นี่แหละมันจะทำให้เราเต่งตึงหน้าเด็ก
หนูว่าแล้วไม่หนูอ่ะ
ต่อไปค่ะท่าเช็ดคาง เช็ดคางทำยังไงดูตามท่านวิทยากรข้างหน้านะคะ เอามือไปที่คางนะคะ คนนี้ไม่ใช่ที่ปากนะคะ ปลายนิ้วมืออยู่ที่โกกหูข้างขวา แล้วก็หายใจออกพร้อมขมิบก้นด้วย
ท่านี้
กี่ครั้งกดใต้คางกี่ครั้ง3 ครั้งปลายคางตรงกลางแล้วก็ขยับเข้าไปอีกนิดนึง นะคะ กดพอประมาณไม่ใช่กดจนมัน
ดึงขึ้น
ปลายนิ้วมือไปที่กกหูให้สุดเลยนะคะ สุดเลย มันจะได้
ดึงขึ้น
ปลายนิ้วมือไปที่กกหูให้สุดเลยนะคะ สุดเลย มันจะได้ ต่อไปครบยังคะ7ใช่ไหมคะทำต่อค่ะ
มีท่าลดกรามไหมคะ ตัวตึงมีท่าลดกราม
ดึงขึ้น
ปลายนิ้วมือไปที่กกหูให้สุดเลยนะคะ สุดเลย มันจะได้
ไม่หนูอ่ะ
ต่อไปค่ะท่าเช็ดคาง เช็ดคางทำยังไงดูตามท่านวิทยากรข้างหน้านะคะ เอามือไปที่คางนะคะ คนนี้ไม่ใช่ที่ปากนะคะหย่อนนะคะสามีจะได้รักหลงนะคะ
เอาก็เป็นบอกยุ่มอยู่ตรงนี้มันยุ่มคนมันกันยุ่มมันเดียวกันนั่นละยุ่มหน้ายุ่มหลังมองเดียวกันนั่นละ
8เลยเหรอ
เท่าไหร่แล้วคะ
แล้ว5ไปไหนอ่ะ
6 7ทำเลย อันตรายนะคะเพราะอันนี้เป็น
8เลยเหรอ
เท่าไหร่แล้วคะ
แล้ว5ไปไหนอ่ะ
7ทำเลย
ลูกไม่ใช่
ต่อไปอีกท่าหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนะมีท่านี้
กดใต้คาง
เฮ็ดจังไดบ่ได้ว่าแต่
กดใต้คางมันมี
ลูกไม่ใช่อันนี้
ต่อไปอีกท่าหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนะมีท่านี้
กดใต้คาง
เฮ็ดจังไดบ่ได้ว่าแต่
กดใต้คางมันมีนะแล้วก็ขมิบก้นด้วยนะคะเพื่อให้เป็นไงคะกระบังลมจะได้ไม่หย่อนนะคะ
เขาทีเดียวเป็นเกงในเขา
ขมิบก้นไปด้วย
ก็มีจาน แปดเลยเหรอ
เท่าไหร่แล้วคะ
แล้วห้าไปไหนอ่ะ
6 7ทำให้มีร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะนี่แหละมันจะทำให้เราเต่งตึงหน้าเด็ก
หนูว่า
ซ้ายขวานับหนึ่งค่ะ
ซ้าย
ซ้ายขวานับหนึ่ง